สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักไก่ชนทุกท่าน ผมช.ชัยชนะไก่ชนครับ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ ได้โทรได้ทักลง
ท่านนายกนะครับได้
ได้ทักไลน์มาคุยกันนะครับได้โทรมาพูดคุยกันนะครับขอบคุณมากๆครับ
เป็นเกียรตินะครับชมคู่สมัยเยาวชน
ขอบคุณจากใจครับช.ชัยชนะไก่ชนครับ
วันนี้นายกเลยสนามฟุตบอลที่หนองบัวโคกครับไม่ได้มาสนามที่สี
ก็ วันนี้มี ไก่ลอยเล็กนะครับ
หลับตาโบกเข้านะครับท่านนายก
น้ำหนักอยู่ที่ 2 โล 3นะครับ ประมาณน่าจะ2 โล 3นะครับ
ครับท่านปฏิบัติการนะครับ
2 โล 3 นะครับ เพราะว่าผมก็ได้ทำการเลี้ยง
เห็นแล้วยิงก่อนก็สีเหลืองนะครับเอาขอเสียงสีเหลืองเร็ว
จะไปไล่อันครับไปวันนี้แหละครับวันนี้วันที่ 23ครับ วันนี้วันที่ 23 ก็
1 4 4 เอ้าสีส้มขอเสียงเร็ว
นัดปั้มกันวันนี้นะครับ แต่เผอิญคู่ต่อสู้ดีดนะครับ
เป็นอย. ก็เสียงมาพักมาแน่แท้
ก็เลยไม่ได้ ทดสอบสายพันธุ์กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นไก่ลุกรับครับ
สีเหลืองจะเป็นผู้สับไฟก่อนนะครับงานนี้
ลุกได้รับได้ พิเศษคือแผลคมมากครับ แผลตีหูตีตาคมมากครับ ไก่ตัวนี้ปากไวตีนไวครับ แต่เป็นไก่ก็น้ำหนักกับช่วงชกเขาก็จะ balance นะครับ จะไม่สูงมากก็เป็นไก่ก็หนุ่มเต็มแล้วครับ ปีกยังไม่เต็มดีครับ
บอลมีผลนะครับก็
ครับ แต่ผมเลี้ยงออกไปสนามแล้วครับ
คณะกรรมการได้
แต่ว่า
ชี้จุด
ก็ได้ติดไว้แล้วนะครับ แต่เผอิญคู่ต่อสู้เขาดีดนะครับ
การมาให้
ก็เลยไม่ได้
ในตำแหน่งของการวางลูกบอลที่การทำการยิงลูกโทษ
ทดสอบสายพันธุ์กันนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ปากขาวแข้งขาวครับ
ว่า การทำจุด
เป็นคอกพี่เจ้าเยียหล่อที่ผมเคยลงไปนะครับไอเยีย
ศูนย์กลางหายไป ก็ถอยหลังนิดนึง
ขาวๆนะครับ เพื่อนๆน่าจะจำได้นะครับ เป็นคอกพี่ครับตัวนี้ ก็เลยไม่กล้าให้เพื่อนๆดูสักที ก็เลยเก็บไว้ ตัวนี้จะไม่มีม้าล่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นไก่ที่ขยับหาช่องตี บางทีก็มีเอี้ยวตีมีอะไรตีนะครับแต่หน้างอนเก่งมากครับหน้างอนเก่งมาก
โทษเป็นลูกที่สวยงามนะครับทั้งลูกส่งทั้งลูกที่บ้าน
กับลูกตีหัวล่างชัดมากครับ แผลคมครับ แผลตีขอบดีมากครับ
มันมีเส้นเหลืองกับเส้นประตู
พิเศษแข้งครับ แข้งเขาดีมากเลยครับ แข้งเขาไอ้ดาวล้อมเดือนทั้งสองข้างเลยนะครับ ใต้เดือยนะครับ ก็ถือว่าเป็นไก่ มาให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งตัวนะครับ
ตรงนี้พ่อบ้านนะครับ
นี่ครับ เพื่อนๆซื้อไปก็เลี้ยงต่อเลยครับ
จะดูเจอกับสีเหลืองนะครับกับท่านธนินกลาง
เพื่อนๆท่านใดสนใจก็
นายกวางแผนแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ
ทักเข้ามานะครับ ถ้าชอบไก่ลอยเล็กก็ทักเข้ามา
วันนี้มาคิดหนัก
ไก่ตัวนี้ไล่3อันได้ครับ
ครับ มาดูนะครับดู
แต่ อย่าเพิ่งไปไล่แพงครับ
คนแรกของสีเหลือง
มี พึ่งไก่พึ่ง
ดูนะครับ
ผมก็เตะไว้3ยกนะครับ
กรรมการ
ผมก็ทำไว้3 ยกแล้วก็ผมก็จะไป
เป่าบอกสัญญาณ
ไล่3ยก
1 2 3
พอดีคู่ต่อสู้เขาดีดนะครับ ก็พูดให้
เรียบร้อยนะครับลูกนี้เป็นประตูไปนำไป1-0นะครับนี่
พ่อแม่พี่น้องเข้าใจนะครับ สุดท้ายผม ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามให้ผมนะครับ
มันบ่ถือตะข่ายหรอกมันเข่าอยู่แต่มันสอด
ขอบคุณจากใจจริงๆครับ ขอบคุณครับ